นักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ก่อนเรียนเอามาฝึกอ่ะดูซิว่าวันนี้มีสมาธิในการเรียนไหมอ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง อ๋อไม่พร้อมกันแล้วไปปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งอ่าบางคนปอกแปลกแล้ว คราวนี้เรามาดูนะลูก อ่า มาดูปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ อ่า นักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย จากตอนเด็กโตขึ้นมา ทำไมเราถึงตัวโตขึ้นมาได้ อ่า อ่า เพื่อนบอกกินนม มีอะไรอีก อันนี้คืออะไร โปรตีนคืออะไร อาหารใช่ไหมอ่า เรามาดูซิว่าเขาบอกว่าปัจจัยที่ดำรงชีวิตของอ่าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยมีอะไรบ้าง เพื่อนบอกว่ามีอาหาร อ่า เรามาดูซิว่าจริงหรือไม่จริงก่อนอื่นนะลูกเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ของวันนี้
เรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ
อ่า จุดประสงค์นะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับว่า ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ อ่า มาดูจุดประสงค์คือ เราจะต้องบรรยายเกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ แล้วครูจะให้เราสืบค้นข้อมูล แล้วก็บอกประโยชน์ของปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ได้ เดี๋ยวมาดูซิว่าที่เพื่อนพูดเมื่อสักครู่นี้จริงหรือไม่จริง อ่าเขาถามว่า เอ่อทำไมนะร่างกายของเราเนี่ย
ทราบไหมคะว่าทำไมมนุษย์ต้องกินอาหารด้วย
กินอาหารใช่ไหมอ่า มาดูทำไมเราต้องกินอาหารด้วย เพราะอะไรลูก เพราะอะไรเพื่ออะไรทำไมเราต้องกินอาหารเราไม่กินได้ไหม ถ้าเราไม่กินอาหารเราจะเป็นยังไงอ่ะสมมุติเราอดข้าว สมมติครูลดน้ำหนักครูไม่กินอะไรเลยครูจะเป็นไง อ่าครูอาจจะอ่อนเพลียแล้วครูก็อาจจะเป็นลมใช่ไหมอ่ามาดูนะลูก ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์
มนุษย์และสัตว์ต้องกินอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ
อ่ามาดู อ่านี่ตอนเป็นเบบี้ใช่ไหม
มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องการดำเนินชีวิตและเจริญเติบโตอย่างมีความสุข
อ่าดูซิลูก
เรียนทราบไหมคะว่าปัจจัยที่ทำให้มนุษย์เจริญเติบโตมีอะไรบ้าง
อ่า อ่าดูเดี๋ยวครูจะเล่นเกมนะอ่าดูภาพก่อนนะลูก
เรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะให้นักเรียนเลือกปัจจัยที่ทำให้มนุษย์เจริญเติบโต
อ่าดูก่อนนะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตอ่าเดี๋ยวให้คิดในใจอย่าเพิ่งตอบ
หนึ่ง รถมอเตอร์ไซค์ สองอาหาร สาม ทองคำ
อ่าทองคำสี่
สี่น้ำ ห้า รถยนต์ หก อากาศ
อ่า มีอยู่หกข้อ มีรถ อาหาร ทองคำ น้ำ อันนี้รถยนต์ แล้วก็อากาศ อ่าครูสุ่มเลขที่เลขที่สี่ลุกขึ้น อ่า เลขที่สี่คิดว่ามีเอาเลือกแค่อย่างเดียวนะ มีอะไรที่จำเป็นที่เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์
อากาศ
อ่า เพื่อนเลือกอากาศ เพื่อนเลือกข้อนี้ไปแล้วนะ อ่านั่งลงต่อไปเลขที่แปด เลขที่แปดใครอ่ะเลขที่แปดเอาอะไรดี เพื่อนเอานี้ไปแล้ว มีอะไรอีก อ่า เพื่อนบอกอาหารค่ะ ข้อที่สองอ่า เลขที่สุดท้าย เลขที่สิบสี่ อ่าเลขที่สิบสี่อะไรดี น้ำอ่าเรามาดูซิว่าถูกหรือไม่ถูกอ่ามาดูกันนะ
าศ
อ่า
ปัจจัยที่หนึ่งคืออาหาร
ข้อที่หนึ่ง อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อย
ปัจจัยที่สองคือน้ำ
น้ำแล้วก็สุดท้ายคือ
ปัจจัยที่สามคือ
อากาศแสดงว่าเพื่อนพูดถูกต้องไหมอ่า
อื่นครูขอ
อดอาหารได้นานกี่เดือนเคยเห็นเด็กติดอยู่ในถ้ำไหม อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้กันว่าเอ๊ะในคนเราเนี่ยสามารถอดอาหารอดน้ำได้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่าเขาบอกว่าสามครูให้เลขสามไปงวดนี้นะอ่าเรามาดูสิลูกเดี๋ยวให้ฟังจากที่เขาอธิบายนะลูก
ขอถามว่า นักเรียนทราบไหมว่าคนเราสามารถอดอาหารและน้ำได้กี่เดือนคะ
อ่าฟังนะลูก
คนเราสามารถขาดอากาศได้สามนาที ขาดน้ำได้สามวัน และขาดอาหารได้สามสัปดาห์